สวัสดีครับผม Bghxst นะแล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม Bloodhunt นะซึ่งเป็นเกม Vampire Battle Royale ที่เพิ่งเปิดวันนี้เลยนะครับวันที่เจ็ดกันยานะวันนี้เลยเปิดตอนประมาณสามโมงนะซึ่งเป็นเกมที่ผมค่อนข้างจะไฮมากเลยแล้วผมไม่ได้ลองเล่นไปประมาณ สองสาม เกมแล้วก็แตกที่โหลตลอดเลย <laughs> เกมนี้มันจะเป็นเกมแนวยิงอารมณ์เหมือน เอช วัน ซี วัน บวกกับ Apex อะถ้าเกิดเมื่อก่อนใครเคยเล่น เอช วัน ซี วัน ก็จะยิงอารมณ์แบบนั้นเลยนะยิงแบบ ค่อนข้างคล้ายนะให้ feel เหมือนประมาณนั้น แต่ว่าเกมนี้มันจะมีแบบหลากหลายการปีนกำแพงการสไลด์การใช้พลังอะไรการกินดูดเลือดคนแล้วเพิ่ม buff ให้กับตัวเองนะ ซึ่งผมก็ได้ เลือกเป็นแวมไพร์ที่มีความสามารถในการ blink แล้วก็ แฟดระเบิดแฟดจากตัวเองนะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วเกมค่อนข้างภาพค่อนข้างสวยเลยนะและแถมยังเป็นเกมฟรีด้วยนะแต่ตอนนี้ผมขอเก็บของก่อนเลยแล้วกัน สวัสดีเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่อุ้ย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  ไปแล้วไปแล้วไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บมาก เจ็บมากนี่ถุงเลือดหรือเปล่า ฮิวก่อนนะขอฮิวก่อน โอเคบอท ไอไซลิงคือจานิด โอเคนะ อืม สแกนแป๊บเฮ้ยเฮ้ยนั่นคนหรือเปล่า เกมนี้เปิดก่อนได้เปรียบนะ ตายไปซะ ตายเรียบร้อยไป ขอกินก่อนเลยละกันหวังว่าจะไม่มีใครมายุ่งด้วยนะ ไปแล้วต้องหนีแล้วต้องหนีแล้ว ต้องหนีก่อนแล้วต้องหนีก่อนแล้ว ตอนนี้โดนเผยจุด ต้องไปแล้ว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 ไปก่อนนะครับอนุญาตไปก่อนนะครับ นี่ผมเดินโดนผายผายอะไรเผยจุดอยู่สามสิบวิตอนนี้จะยี่สิบหกแล้วยี่สิบห้าแล้วต้องไปแล้ว โอ้ตอนนี้บัฟคนก็ยังโอ้ยโอ้โห โอ้ยชุบ ไม่มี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 อะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรทั้งนั้น ปุ๊บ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  ตอนนี้ขอหยุด กินคนก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีแวมไพร์ตัวอื่นอยู่ตรงนั้น อืมต้องไปแล้วต้องไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บไปก่อนแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นตึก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  เฮ้ย เฮ้ยจ้าไปซะ ดาว โอเคผมยังโดนโดนตามล่าอยู่ไหมผมยังโดนตามล่าไหม โอเคถือว่า เอา เปลี่ยนมาหน่อยเปลี่ยนมาใช้หน่อย อืมโดนแสงจ้าไปดีน้องชาย อยากได้เกราะจังเลยมีเกราะปังเป้า เอ๊ะใครร้องอยู่ตรงนี้ ได้ยินเสียงคนร้อง โอ้ยไงได้เกราะปุ๊บปุ๊บก็ได้ปั๊บเลย เติมเกราะแป๊บนึง ปึ๊บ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 ได้เกราะอะไรเอ้ย ผมไม่ได้ล่าคนเลยนะอย่างน้อยต้องล่าบ้างแหละ อุ้ยอุ้ยของม่วง อืมอืมอืมถือว่าดีเยี่ยม ดีเยี่ยมเลยนะของม่วงเฮ้ย มีคนอยู่ด้านหน้าเขาเหยียบรถ ไหนเอ่ย ตรงนั้นมีคนอยู่ ไม่มีคนขอดูหน่อย ไม่มีใครเห็นทั้งนั้นครับ อืมได้พับมาแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วยซ้ำ ว่าพับอะไร อืม เฮ้ยคน มองมอง มองฉันมองเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใดไปแล้ว คืนนี้มัน ปึ๊บ แม่ นี่ไงโดนบอก เฮ้ยชั่วเฮ้ยได้ไงเนี่ย อ๋อ โอ้ โดนดูด โอ้โหโอ้ยิงแม่นจัด แต่ผมเล่นไม่เป็นไม่รู้ เดี๋ยวไปดูเกมที่สองดีกว่ามันเริ่มจบไปเกินโอ้ ก็ภูมิใจนะฆ่าได้ไปหลายคนหลายคนบอกว่าสองคนสองคนไหมไปสองคนแหละ ยิงคนไม่มีของ <laughs> เฮ้สวยเพื่อน มาตอนนี้ผมก็ อยู่ในเกมที่สองกันแล้ว อืม พออยู่กับนี่กับใคร นี่ไง อืม อืมโหลดแล้วโหลดแล้วเกมที่สอง ขอเล่นดีๆหน่อยเพื่อน โอเคเอาตัวเดิมเลยตัวเดิม ไซเลนนี่ครับผมก็ไปแต่งตัวเพิ่มมานิดหน่อยเห็นไหมอ๋อ มีรอยสักเพิ่มขึ้นมาก็เท่เท่เกิน มีรอยสักที่หน้าเพิ่มขึ้นมาด้วย เท่เท่โคตรเท่เลยครับพี่ โอเคทีนี้ก็รอโหลดเข้าเกม อืม ผมจะเล่นแบบขี้ ขี้กลัวดีกว่าเล่นแบบขี้กลัวแอบอย่างเดียว แต่แบบ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ระบบการมองเห็นคนอื่นนี่มันยังไงกันแน่นะ เมื่อกี้ผมแบบโอ้โหยิงแบบโคตรไก่อะยิงแบบไก่เกิน ไก่กาปลากระป๋องเลย แล้วไม่ได้เอาไม่ได้เอาบัฟของมันของคนด้วยไม่ได้ดูดเลือดเดี๋ยวต้องไปดูดเลือดนะ ต้องแบบสายฟาร์มอะฟาร์มแล้วไปแตกไงแตกเลย ไปแจกของ อืม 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 loading waiting for player ไม่จะโหลดเสร็จครับผมเนี่ย อืม มาแล้ว เริ่มขึ้นแล้วโอ้ย ตอนแรกต้องฟาร์มของคน ตรงนี้ขอปืนก่อน โอเคได้ปืนคู่ก็ยังดีวะ นี่อะไรเอ่ย ได้มาที่ลานกว้าง ผมว่าจะไม่มีใครมายุ่งกับผมนะโอเคได้เกาะ สวย ใส่เกาะกันเลย โอ้โหก็ยิงกัน หนัวมาก แต่เราขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ฟาร์มฟาร์ม เอาลูกซองลูกโม่เท่ ถือปืนพกไปด้วย เอ้ย ขึ้นดีกว่าไปแล้วไปแล้วขึ้นหนีก่อน เป็นแบบหนีก่อนเน้นเอาตัวรอด โอเคไป ฟาร์มปืนก่อนอยากได้ปืนกลสักกระบอกนะเพราะกำลังดีเลย ปึ๊บ แอล เอ็ม จี เอ่อ เนี่ยแขนแล้วกันห้าสิบนัดโอเค สวย ไปครับพี่ ลอง เค ดีกว่า อืมน่าจะแรงกว่านะ เอ เค เกมนี้มันก็ไม่ได้ยิงยากขนาดนั้นซะด้วย เพิ่ม damage melee ไม่รู้มาทำไมแต่ดูด้วยก่อน ชุบชุบชุบนี่อะไรเอ่ย helipad ไอ้รูปปืนพกนี่คืออะไรเอ่ย ตรงนี้เข้าได้หรือเปล่า ขึ้นหน่อยนะครับ ปีนแพงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็เอาเป็น automatic มาก่อน อืม อันนี้อะไรเอ่ย Open ว้าว ปืนพกม่วง โคตรเท่เลยครับพี่ โอเค ไม่มีเสียง ไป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  นี่มาแทน เน้นปืนกลไว้ก่อน วันนี้ฟาร์มขอบวง ตรงนี้โดนฟาร์มไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ถ้าปืนพกม่วงแล้วโอเค มันมองข้างไงวะ เฮ้ย หรืออาจจะไม่มี เสียงเลือดโอเค พยายาม โอ้โห โอเค ผมจะไม่ขึ้น จะไม่ขึ้นนี้อีกแล้วครับ ผมจะไม่เหยียบรถอีกแล้วครับ ขอโทษครับพี่ อืม เดี๋ยวน่าจะไม่ต้องไปดูด เลือดคนบ้าง อืม ผมมาแล้วครับ ผมมาแล้ว ผมขอดูดเลือดหน่อยครับ อันนี้เพิ่มรีเจนเลือดโอเคไป ก่อนด้วยกันก่อนด้วยกัน ใครรู้ไม่มีใครเห็นนะ อืมมัน drop ได้หรือเปล่ามัน drop ได้หรือเปล่า โอเค เราสายขอบวงอยู่แล้ว ดีแรง โอ้ย โอเคเลย ไม่ใช่เอาทอมมี่สิ นี่ผมไม่เอา sniper ไม่เอา โอเค ไปวงมาแล้ว ปุ๊บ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 ขึ้นแบบรวดเร็ว หลังนี้ถ้าเจอคนก็ดูดเลือดก่อนแล้วกัน missing slot wing bot อืม เพิ่ม เพิ่มกระเป๋าเลยนี่ โอเค ก็โอเค ปึ๊บ อืม สามอันแล้ว เอ้ย มันไม่เต็มนี่หว่า สีม่วง อืม ทำอะไรเอ่ย missing slot อืม จริง อืม เพิ่มอันนี้อีกแล้ว เพิ่มกระเป๋า โอเค เราขอเป็นดูดเลือดคนดีกว่า คือดูดหน่อยครับ ไปละ พ่นสีกำแพงไม่ดีนะ อืม เป็นจริงๆเลย ก็ ปั๊มเลือด นี่ปั๊มเลือด น้ำเลือดไว้ก่อน ไอ้ปั๊ม ปั๊มยาเลือด ปั๊มยาน้ำ อะไรสักอย่างก็ได้แหละ เก็บของก่อน เฮ้ย เข้ายังไง เข้ายังไงเอานี่นี่นี่ เดี๋ยวทางเข้าละ เฮ้ยเอ้ยอะไรเอ่ย อ้าว เก็บไว้ก่อนไม่รู้อะไรแหละเก็บไว้ก่อน เออ เชี่ย sniper อื้อหือปืนพกคู่คู่ sniper แล้วกัน ว่านวลนี้เอ้าทางเข้าทางนี้ก็มีนี่หว่า ไปแล้วเราต้องไปแล้ว นี่สูง คนอยู่ที่นั่นน่ะ ชุบชุบอยู่ไหนเอ่ย โอ้ยนี่สูงกว่าเลยแล้วกัน อ๋อมันซูมได้แค่นี้เหรอวะ นี่เพื่อน อืมโอ้โหเขาโดดกันแบบอืม ล้มแอบแซบแอบแซบ ล้มไปแล้วคนหนึ่ง โอเคเราสายขอบวงอยู่แล้ว ตอนนี้เหลือกี่คนเลยสิบหกคนแล้ว เออ เอฟ พี เอ็กซ์ ตก สงสัยเครื่องร้อน ไปแล้ว โดนเจ็บหนักเจ็บหนักเฮ้ยชุบ เฮ้ย ปุ้มยังไง ชอบเปรี้ยวนักเหรอเปรี้ยวนักเหรอ เปรี้ยวนักเหรอ เลยแล้วกันหยอดเลยแล้วกัน ใส่เกาะอ่อนใส่เกาะอ่อนโหม่วงทั้งตัวบอกเลยว่าม่วงทั้งตัวครับผม ม่วงทั้งตัวครับใส่ขอบวง เฮ้ยตรงนู้นเขายิงกัน ไหนซูมหน่อยซิไม่เห็นไม่เห็นใครเลย รีโหลดกระสุนให้พร้อม ล้มบวก damage ชุบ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  ปั๊มเกาะก่อน กินก็ได้ตัวนี้ เลือดแต่ตัวนี้อุ้ยเฮีย โอ้ของม่วง เฮ้ยเฮีย บินไปไหนจ๊ะ โอ้ยโอ้ยพิษ เหี้ยเอ้ย โดดลงด้านล่างไปแล้วช่างมัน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  ต้องเกาะก่อนต้องเกาะก่อน ใส่สายลิงก์ด้วย เฮ้ย หัวเน้นเน้นหัวเน้นเน้น หัวเน้นเน้น อืมเจ็บหนักบอกเลยว่าเจ็บหนักเอออย่าแหลกอย่าแหลกตอนนี้อย่าแหลกตอนนี้อุ้ยช่า มาลงมาแหลกอะไรตอนนี้ ไปวงแล้วกัน อืมไอ้ตรงนี้เลยนะ คือว่า เหลี่ยมที่ดีเหลี่ยมที่ดี เราฟังเสียงปีนอย่างเดียว ใจผมเต้นมากเลยตอนนี้ อืม เมื่อกี้โดนพิษไปด้วย ซ้ำหน่อย อืม กี้เหมือนได้ยินเสียงปีน แปดคนแล้ว มีใครมาดูผมอยู่สองคนวะ กดแค้นกดแค้นที่โดนหลอยเหรอ เอ้ย มาฟังติดตีน ที่นี่สูง ลมหลังแอร์ แค่หน่อยสิ เดี๋ยวคนมีบัฟตรงนี้ เราจะไม่โดนหลอยนะเนี่ย หลบตรงนี้เลย <laughs> กินเงียบกินเงียบกินเงียบครับผม สแกนเรื่อยๆสแกนเรื่อยๆ โอเคตรงนี้มันอันนี้ไปละ วงกินไปละ อืม ขอที่หนึ่งเถอะตานี้ไอ้หนุ่ม ที่หนึ่งเถอะตานี้ โอ้โหเก็บเราเก็บไปสองคิวนะ อืม ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย เฮ้ยคนตายไปแล้วหนึ่ง แสดงว่าไม่ได้อยู่ใกล้เรานะอยู่โซนนี้โซนตรงนี้ เพราะถ้าเกิดฆ่าไม่ยินไม่ ช่วยตรงนี้เราก็ปลอดภัยระดับหนึ่งไม่มีใครไปกิน คนกินอะไร โอเค ดีอยู่แต่ต้องระวังมุมตรงนี้ อาจจะอยู่ก็ยังอยู่ด้านล่างไง มันโจรมุมตึก โอเคเราต้องจำไว้ผมชอบลืมว่า Q กับ E ใช้ใช้ท่า นี่อะไรเอ่ย เลดแก๊สระเบิดหมอกเอ้ย ระเบิดควัน ไปแล้ว หมดแล้วต้องไปแล้ว อย่าแหลกก่อนตอนนี้อย่าแหลก เราก็เคลื่อนตามวงไปได้เหี้ยใจใจหมด ใจหมดเมื่อกี้ ขึ้นสูงเลยขึ้นสูงเลย sniper ส่งเฮ้ย โอ้โอ้ย โอ้ ผมเมื่อกี้ เกาะหมดแล้วด้วย โอ้ยอย่าแหลกอะไรตอนนี้ขอร้องเพื่อน โอ้โหพอใช้แบบนี้มองไม่เห็นควันแดงเลย เจ็ดคนแล้ว ขอเกาะไหนก็ดีเพื่อน ไปได้แล้ว นี่ไงเน้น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  ดู ฮึบฮึบ ฮึบ ปุ้ม เฮ้ยฮึบ อ้ออ้อ เฮ้ยโดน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 วงไปดีหนุ่ม อ้อ เออ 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 เออแตกได้ที่เจ็ด โอ้ใจเต้นมากใจเต้นมากไม่ใจเต้นแบบนี้มานานแล้ว โอเคเออ เอาแล้วนะครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Bloodhunt นะครับซึ่งเป็นเกมฟรีสามารถไปโหลดได้ใน Steam หรือว่า ในเว็บตัวเกมหลักเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้ผม Bghxst ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ